สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณสูตรหวยเด็ดรู้ก่อนรวยก่อน 2 ตัวตรงเลขเด็ดๆกันค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะแบ่งเป็น 2 สูตรย่อยๆด้วยกันค่ะ สูตรแรกก็จะเป็น100บนบวก10บนบวก10ล่าง 2 ครั้ง บวกหลักหมื่นบวกหลักแสนและบวก1คงที่ค่ะ สูตรที่2นะคะก็จะเป็น10บนบวกกัน2ครั้งนะคะ บวกหน่วยล่างบวกหลักพัน2ครั้ง บวกหลักหมื่นและบวก4คงที่ค่ะ สูตรนี้นะคะก็เข้าตรงๆมาแล้วนะคะ ในงวดที่แล้วนะคะ เรียกว่าแม่นยำจริงๆค่ะ เอาละค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณนะคะ ในงวดที่ผ่านมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาคำนวณตามสูตรกันเลยนะคะ สูตรแรกก็จะได้เป็น 8 บวก 9 บวก 5 บวก 5 บวก 3 บวก 8 บวก 1 คงที่นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 39 ค่ะ สูตรที่ 2 ก็จะเป็น 9 บวก 9 บวก 9 บวก 7 บวก 7 บวก 3 บวก 4 คงที่นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 48 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการจับคู่ตัวเลขโยงตัวเลขบนล่างกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นเลขเด็ดนั่นคือ 3 8 9 4 3 4 9 8 นะคะ และตัวเลขชุดที่เข้าเต็มๆเลยนะคะ ในงวดที่ผ่านมานั่นคือ 38 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ที่จะถึงนี้กันเลยดีกว่านะคะ กับ 2 ตัวตรงเด็ดๆค่ะ เราก็ทำการคำนวณตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 0 บวก 5 บวก 3 บวก 3 บวก 8 บวก 2 บวก 1 คงที่ค่ะ จะได้เท่ากับ 22 นะคะ สูตรที่ 2 ก็เป็นเลข 5 บวก 5 บวก 8 บวก 6 บวก 6 บวก 8 และบวก 4 คงที่ค่ะ จะได้เท่ากับ 42 นะคะ หลังจากนั้นเหมือนเดิมค่ะ เราก็ทำการจับคู่ไขว้บนล่างกันเลยค่ะ ก็จะได้ชุดตัวเลขเลขเด็ดนะคะ ในงวดที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะ นั่นคือ 2 2 2 4 และ 4 2 ค่ะ ก็เป็นตัวเลข 3 ชุดนะคะ ที่เราคำนวณกันมาเลขจะเข้าหรือไม่เข้านะคะ ก็ต้องรอดูรอลุ้นผลกันค่ะ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 นี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ กับช่องงวดนี้รวย